ตอนนี้พบนะครับว่าหลายชาติทั่วโลกนั้นต้องเจอกับปัญหาภัยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นภัยแล้ง ฝนตกหนักน้ำท่วมหรือว่าคลื่นความร้อนนะครับ ซึ่งล่าสุดก็พบว่าที่ฮาวายสหรัฐนั้นยังคงเดือดร้อนเป็นวงกว้างจากปัญหาไฟป่า ซึ่งสร้างความเสียหายต่อทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ซึ่งล่าสุดก็พบนะครับว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่นั้นยังคงเร่งลงพื้นที่ไปเพื่อไปช่วยเหลือประชาชนครับ เจ้าหน้าที่ค้นหาและกู้ภัยพร้อมกับสุนัขดมกลิ่นและเครื่องมือหนักยังคงปฏิบัติหน้าที่กันแบบที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยในการค้นหาผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ไฟป่าโหมไหม้เกาะมาวี ซึ่งพบว่าเหลือแต่เพียงซากเถ้าถ่านนะครับในขณะเดียวกันทางเมืองมาวีเคาน์ตี้สามารถที่จะเปิดเผยรายชื่อคนที่เสียชีวิตได้เพียงห้าคนเท่านั้นจากจำนวนผู้เสียชีวิตมากกว่าหนึ่งร้อยสิบคนซึ่งล่าสุดพบว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่นั้นยังคงพยายามอย่างหนักที่จะพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลต่อไปครับ ในเมืองลาไฮนาพบว่ามีอาคารบ้านเรือนมากกว่า สามพัน หลังเสียหายจากไฟป่าครั้งนี้และบริษัทประกันภัยต้องจ่ายเงินชดเชยความเสียหายไปประมาณ สามพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าถ้าเกิดว่าจะคิดเป็นเงินไทยนะครับก็อยู่ที่มากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท ทางด้านของผู้นำสหรัฐอย่างโจไบเดนได้มีการสั่งให้ส่วนกลางนั้นเพิ่มการช่วยเหลือให้กับรัฐฮาวายหลังจากเกิดไฟป่าทำลายล้างตามคำแถลงการของทำเนียบขาวซึ่งผู้นำสหรัฐยังประกาศต่อไปอีกนะครับว่าหลังจากนี้จะเดินทางพร้อมกับนางจิลไบเดนสตรีหมายเลขหนึ่งลงพื้นที่ประสบภัยเพื่อแสดงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับประชาชนที่เดือดร้อนต่อไปนะครับ มาต่อกันที่แอลเบเนียกันบ้างนะครับซึ่งก็พบว่ามีเหตุการณ์ไฟป่าลุกลามเช่นเดียวกันนะครับนี่จากภาพจะเห็นนะครับว่ามีกลุ่มควันสีขาวและก็ไฟป่าเนี่ยคือลุกลามไปตามเนินเขาบริเวณชายฝั่งของแอลเบเนียนะครับซึ่งทางตำรวจก็ได้มีการเปิดเผยคลิปวิดีโอก็คือภาพนี้แหละครับเป็นภาพของหมอกควันไฟที่ลอยปกคลุมท้องฟ้าใกล้กับหมู่บ้านคูเดสโดยพบว่าไฟป่าได้มีการเผาผลาญพื้นที่ไปแล้วมากกว่าหนึ่งร้อยไร่ซึ่งสาเหตุที่เกิดไฟป่าครั้งนี้ก็เชื่อว่าอาจจะเริ่มจากฝีมือของชายสองคนนะครับซึ่งเบื้องต้นสำนักข่าวท้องถิ่นเปิดเผยว่าชายสองคนนี้กำลังพยายามที่จะจัดการกับพื้นที่แต่ด้วยกระแสลมที่พัดแรงครับทำให้ไฟนั้นลุกลามอย่างรวดเร็วมาก ซึ่งจากข้อมูลก็พบนะครับว่าคดีลอบวางเพลิงก็มีเพิ่มขึ้นมากในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เพราะว่าเกษตรกรนั้นต้องการที่จะเผาตอซางวัชพืชและขยะก่อนที่จะมีการหว่านพืชใหม่นะครับ
ไปดูที่แคนาดากันบ้างค่ะ ประชาชนหลายพันคนในรัฐบริติชโคลัมเบียทางตะวันตกของประเทศ ได้รับการแจ้งเตือนให้อพยพนะคะ หลังจากเกิดไฟป่ารุนแรง ลุกลามอย่างรวดเร็ว ทำให้รัฐบริติชโคลัมเบียประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน โดยรัฐที่ติดกันกับมหาสมุทรแปซิฟิกแห่งนี้ เจอกับกระแสลมแรงและฟ้าผ่าในช่วง สามสิบหก ชั่วโมงที่ผ่านมา เนื่องจากมวลอากาศเย็นมีปฏิกิริยากับอากาศร้อนที่ก่อตัวในฤดูร้อนที่ค่อนข้างอบอ้าวนะคะ ทำให้ไฟป่าที่เกิดขึ้นในรัฐนี้ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น แล้วก็มีไฟป่าในจุดใหม่ๆเพิ่มขึ้นด้วย จนถึงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ ไฟป่าทางตอนใต้ของรัฐบริติชโคลัมเบียไม่สามารถควบคุมได้ทำให้ไฟลุกลามมากกว่า หนึ่งร้อย เท่าในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือว่าชั่วข้ามคืนเท่านั้นนะคะ ประชาชนต้องอพยพออกจากอาคารบ้านเรือนมากกว่า สองพันสี่ร้อย หลัง โดยไฟป่ามีศูนย์กลางอยู่โดยรอบเมืองคิโลนา ซึ่งมีประชากรประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน นอกจากนี้แล้วค่ะ ไฟป่าได้ทำลายสิ่งปลูกสร้างจำนวนมากในเมืองคิโลนาตะวันตก เจ้าหน้าที่ประกาศเตือนนะคะว่ามีความเป็นไปได้ว่าพื้นที่รัฐบริติชโคลัมเบียจะเผชิญหน้ากับช่วง สอง วันที่ถือว่าเป็น สอง วันที่เลวร้ายที่สุดของฤดูกาลไฟป่าในปีนี้ค่ะ
ครับมาต่อกันที่สเปนนะครับพบว่าประชาชนบนเกาะเตเรนิเฟ่ของสเปนมากกว่า สองหมื่นหกพัน คนนั้นต้องอพยพออกจากบ้านในช่วงบ่ายวันเสาร์ตามวันและเวลาท้องถิ่นนะครับขณะที่ไฟป่าก็ลุกลามไปทางเหนือของเกาะและก็ยังพบว่าไม่สามารถที่จะควบคุมได้และมีอีกประมาณ สิบเอ็ด เมืองนะครับที่เสียหายเป็นวงกว้าง จากภาพเราจะเห็นนะครับว่าไฟป่านั้นทำให้ท้องฟ้าในยามค่ำคืนนั้นสว่างไสวนะครับโดยในบางช่วงจะเห็นว่ามีเฮลิคอปเตอร์หลายลำทิ้งน้ำเพื่อดับไฟป่าในหลายพื้นที่ใกล้กับที่อยู่อาศัยของประชาชนซึ่งพบว่ากลุ่มควันนั้นพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าทางการจึงต้องมีคำสั่งอพยพเพิ่มเนื่องมาจากว่าภาพรวมของอากาศนั้นถือว่าเลวร้ายลงอีกในช่วงเวลากลางคืนนะครับซึ่งก็รวมไปถึงอากาศที่ร้อนเพิ่มมากขึ้นและกระแสลมที่แรงขึ้นเจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าหมอกควันไฟหนาทึบกำลังเป็นปัญหาสำคัญต่อความพยายามในการดับไฟจากทางอากาศนะครับ ทางนี้พบว่าไฟป่าปะทุขึ้นในวันพุธที่ผ่านมาในบริเวณอุทยานแห่งชาติรอบภูเขาไฟเตเดซึ่งก็นับว่าเป็นยอดเขาที่ถือว่าสูงที่สุดของสเปนท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดแล้วก็แห้งแล้งจัดนะครับจนถึงขณะนี้พบว่าไฟป่านั้นได้เผาผลาญพื้นที่ไปแล้วมากกว่า สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ไร่ครับ มาปิดท้ายกันที่ฝรั่งเศสนะครับตอนนี้ประชาชนก็ต่างเดือดร้อนนะครับและล่าสุดทางการก็เปิดเผยว่าในตอนนี้ต้องมีการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับปัญหาคลื่นความร้อนที่มาแบบผิดปกติในช่วงปลายหน้าร้อนซึ่งหมายความนะครับว่าอุณหภูมินั้นอาจที่จะพุ่งสูงเกิน สี่สิบ องศาเซลเซียสในหลายพื้นที่ของฝรั่งเศสอย่างที่เมืองเปริเกอร์ทางตะวันตกเฉียงใต้อยู่ในกลุ่มเมืองที่กระทบหนักที่สุดนะครับหลังจากที่พบว่าอุณหภูมินั้นก็เพิ่มขึ้นมาเป็นมากกว่า สามสิบ องศาเซลเซียสส่งผลทำให้ศูนย์กลางของเมืองซึ่งเวลาปกติแล้วก็จะมีผู้คนเยอะไปหมดครับแต่ตอนนี้จากภาพเราจะเห็นว่าผู้คนเนี่ยบางตานะครับในบางจุดกลายสภาพนี่ฮะเป็นเหมือนกับเมืองที่ไร้ผู้คนนะครับก็เพราะว่าประชาชนและนักท่องเที่ยวนั้นหลบแดดอยู่ในที่ร่มนั่นเองครับ สื่อของฝรั่งเศสก็รายงานนะครับว่าเมืองลียงภาคกลางของฝรั่งเศสนั้นอาจที่จะเห็นตัวเลขอุณหภูมิพุ่งสูงสุดมากกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสขณะที่คลื่นความร้อนที่มาช้ากว่าที่มีการคาดการไว้เคลื่อนตัวไปครับทางทิศเหนือและทิศตะวันออกครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเย็นค่ะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางการรับชมผ่านทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและคลิปข่าวที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ